สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ พบกับดิฉัน อีภาคปากเป็ดนะคะ กับช่องอาจารย์บาสลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องคะคันนี้น่าจะบ่รอด ไม่รอดแล้วนะคะ พี่น้อง ถอยดากมาถอยดากมาจะได้จุบลงเธอเดียวนะคะนี่ ขอกำลังลงคลิปอยู่พี่น้องคะไทยบ่ได้ช่องกัน ก็เลยลักโทรศัพท์อาจารย์บาสมาลงหากัน หาเงินใส่กันพี่น้อง <laughs> ตา รอดหรือไม่รอดหรือไม่เอา รอดบ่ รอดบ่จ้า รอดบ่ มันเป็นร่องเลิก เอามาขึ้นหนุ่มๆมั้งสิ นึกว่ามันคือแข็งอยู่เพราะขี่รถมันคือจังมัน
บัวมันได้เรียนมาคือตรงแข็งมัน
จ้า แต่ว่า
มันจอดไม่ได้เลียนน่ะมัน
แล่นได้แต่ว่าจอดบ่ได้ ไม่รอดครับไม่รอด บอกพัก อย่าฝ่าเสียงเลยเอา ลงมาลงมาวันตีลงมาก่อน จมเร็ว มาแล้วครับตอนนี้มาแล้วคันที่สอง มาแล้วมาแล้วครัวกันเหรอเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้เบามั่งนี่ คันนี้น่าจะเบานะคะพี่น้อง โอ้แต่วัดหางเนาะ เพื่อ <laughs> รถเตะฟุตบอลอะไร <laughs> เอาแล้วคันนี้ จอดปุ๊บยุบปั๊บนะคะพี่น้องคะ อุ้ย ขนาดก็มาแล้ว ได้บ้านั่น ก็คือจอดปุ๊บมันยุบเลยนะคะพี่น้องคะ อ้อมอ้อมวนวนอ้อม ที่เกิดเหตุวันนี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าหนักสุดน่าจะเป็นรถลำโพงซ้ายของเราวันนี้นะคะพี่น้องคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อยอยู่แหละครับ
<laughs> พอพื้นที่แบบนี้แล้วจ้ะ โอ้อันนั้นตะเลนมันมาโยมมันมาโยมยักจอดแหม อันนี้เขาเรียกว่าพื้นดินนี่ยังจ๋ามันคือเป็นยังสิ พื้นดินนี่ยังคือเป็นยังสิ มันอมน้ำบ่ เฮ้ยอันนี้ก็เขียว <laughs> สามรอบแล้ว ไปแล้วนะคะทุกคนมันหนุ่มนิ่มหนุ่มนิ่มจะได้บุญย่ำรถแลนทัน ไปแล้ว คันนี้รอดอยู่คันเดียวค่ะพี่น้องโซโมที แต่ว่าคันที่หนักสุดน่าจะเป็นคันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ รถลำโพงซ้ายของเราวันนี้นะคะ กล่องไอ้บาสมันคือจังใสๆอยู่เลยบ่ พอกันใช่พอซื้อเลขโอ้นอนแล้ว เออ ติดแล้ว ป๊าด อันนี้จำเลยค่ะพี่น้องค่ะทางหลังก็คือ ไม่ได้แล้วนะคะ จำบ่คัก <laughs> ซอเสียดาวคะนอง ป๊าดสิแบบนั้นเลยเดี๋ยวพี่น้องคะนี่ คักอยู่ เหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เราก็โหลดคลิปกันต่อ ไปแล้ว แต่จะมีอีกขั้นหนึ่งอยู่ฝั่งคุณค่ะพี่น้องคะ สำรวจพื้นที่ค่ะพี่น้องมันเลิกเลิกบักคักเลย เบิ่ง มันเป็นร่องเลิก จำเลย ถ่ายคลิปม่วนม่วนเด้พี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้น โอ้จมแล้วโอ้ <laughs> เอาไปได้เซย <coughs> พักแล้วนี่ละมื้อนี้เต็มคืนเลย ใครแน่แล้ว <laughs> เออ ถือพอจมแล้ว <laughs> เฮามาขึ้นนี่ไข้ขึ้นแต่ว่ามื้อนี้ไข้แน่แล้วนะคะพี่น้องเรียกแค่ว่ามีอาการไอแค่นั้นเองนะคะพี่น้องคะเพิ่มมา เรื่องไข้หายเป็นหนูจากหนูแล้ว ไข้บ่มาไกลแล้วนะคะ โอ้ เอาแล้วขี่จักรอบแล้วนี่
ยำหญิงเนี่ย
อ๋อยำให้ดินมันแน่น <laughs> อ๋อเป็นขี่วันไหนดินมันแน่น โอ้ <laughs> ยุบแล้วยุบแล้ว เฮ้ยยุบแล้วยุบลงแล้วคือยังดินทรายมันดูดนี่แหละ อียุบยังเห็นได้ชัด ฝนก็บ่ตกได้ค่ะ แต่ว่ามันขึ้นยุบซั่นเดะ ดินน่าจะอมน้ำแล้วน่าจะโหง น้ำโหงก็ไม่มีนะ ไอ้แบงค์ไอ้ ดินมันคือเป็นจั่งซั้น <laughs> ถามก็ให้ตอบบ่ได้ให้แลบลิ้นใส่
มันฝนตกดินเนี่ยสนามบอลเป็นสิครับ
มึงไปราคายัง
เอาบ่
ไปแล้วเอาไปได้ก้อนหมู
ราคาต้นเสีย บุย
<laughs> จะเสียรถขึ้นจั่งใดนั่น
หารอรถไถมาลาก
รอรถไถบ่
ครับ
ลูกสาวพยาบาล
อ๋อเนี่ยรอรถไถ
แม่นบอก เอาราคาพยาบาลมาบ่ได้
อืม
ไม่ว่างไปยิง
เออโอ้แม่นน่ะ
<laughs>
ขึ้นก่อนเลยนอนเราขึ้น
พี่น้องคะ สรุปแล้วมันก็ยุบนะคะคันพุ่นก็อยู่พูนพุ่น <laughs> เพิ่นขี่ให้ดินเหยียบให้ดินมันแน่นแต่ว่า พอจอดปุ๊บยุบปั๊บนะคะ พี่น้องคะสถานการณ์วันนี้ค่ะ พี่น้อง ก็จะประมาณนี้รอลุ้นว่าจะเป็นจั่งใดนะคะ น่าจะบ่มีปัญหาหยังมากมายเพราะว่าเพิ่นก็ ติดต่อเจ้าภาพให้เอารถหยังรถเกียรรถหยังมาดึงแล้วนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ